สบายดีพี่น้องสวัสดีครับผม เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ว่าเพชรหลังจากมาแต่ไปหาหน่อไม้แล้วก็ไปหับลูกสาว มาจากโรงเรียน มาแต่หาหน่อไม้ก็ไปหับน้องมาหน้าวันนี้เพิ่นไหวคู่อย่างเดียว ตาหักตาหัก ไปหับเพิ่นกลับมาแล้วว่าเพชรก็สิมาดังไฟ ต้มหน่อไม้ที่เราไปหามาแหละพี่น้องเลย อืมไฟนี่ก็ทานนี่ก็พี่วันเอามาให้ กากาเด้พี่น้องทานพี่วันเนี่ยซื้อมาเล่าดอกบ่ได้เอามาให้ได้ซื้อดอกพี่น้องอุดหนุนเราเราขายทานเนาะพี่วันเนาะเอาพี่น้องยีดังไฟต้มน้ำใหม่ก่อนมาเนี่ย เนี่ยน้ำใหม่เดี๋ยวไปหามาพี่น้อง สาวมันมันก็จะมาตัดแต่งซ่อม ให้มันน่ะ ต้มในหม้อให้มันงามให้มันสะอาดสะอ้านพี่น้อง ล้างขี้ดินว่าซั่นซะ อืม ตัดแต่งซ่อม นอนนั่ง ชุ่มโพออกจากดินใหม่ๆเนี่ยที่แซ่บ ชุ่มขาวๆตรงนี้ ทานกับอากาศนะพุ่นนะ บรรยากาศหนาเงี้ยวันนี้ท้องฟ้าโล่งโปร่งใสพี่น้อง ขี้ดินต้องล้าง แม่ต้มทั้งเปลือกเลยเห็นบ่
ต้มแบบนี้
อืม เดี๋ยว ต้มแบบนี้เลยเลยพี่น้อง อืม ล้างมือเด้อ มีดเข่าเลย อืม ผู้นอนนี่ไหม ครับอ้วนท้วนดีคือคนหาเลย นอนนี่แบบเอาไปมกคือจะว่ากับยีแสบเลยนี่ แต่ว่าขันแกงต้องซ้ำนี่นี่ ซ้ำนี่พอดีเนี่ย แล้วก็ล่าง เห็นเรียบร้อยแล้วก็ล่างพี่น้อง โอ้มันนี่ห่อนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามาถ้าไปหาหน่อใหม่มากับบ่ายสองพอดี สองครัวก็ไปหับน้องมาหน้าครับมากันมาต้มมานี่ อืม พอดีเลย ได้โอ้ได้หลายเติบ หม้อมันไงหนึ่งเดือนเนี่ย เต็มคู่เนาะตอนออกมาเนาะ เต็มคู่อันนี้เลยนะ แล้วอะไรอย่างนั้นเราเก็บทำความสะอาด ยัง แต่มันแล้ว ยังพี่น้องอันนี้มันไกล หาล่างหายังเบิ่นเอาข้างหม้อ อ้าวบัดนี้ก็ พูนแล้วชั่วโมงสองชั่วโมงมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ชั่วโมงสองชั่วโมง ค่อยจะสุก แกะกินของตำบักหุ่งเนี่ยมันก็สุดเท่านั้นนะพี่น้อง เอาพี่น้อง เดือดแล้วบัดนี้ฟดแล้วเป็นยังไงน้องใหม่เจ้า
กำลังพดด้อยๆพี่น้อง คุมไฟซะเด้อ
โอ้ หอมเลยเนาะพี่น้อง วันนี้บ่าวเพชรกับชิมาเว้านำพี่น้องจักหน้อยนะพี่น้อง มี เอฟ ซี มันว่า ไปหาลักหน่อไม้พี่น้อง กระดาษเว้าให้ฟังแล้วก็ กะคนเฮาก็ใหญ่แล้วก็เว้าไปแล้วก็คือเว้าให้ฟังอะนะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่เข้าใจเฮาก็ห้ามความคิดเพิ่นบ่ได้นะพี่น้อง คืออย่างกรณีก่อไผ่บ่าวเพชรน่ะ เพิ่นว่าตัดก่อไผ่ของออกเฮ็ดหยัง ตัดก่อไผ่ของออกแล้วก็ไปหาลักของคนอื่น บ่าวเพชรเอากอไผ่ออกนะครับเป็นไปได้อีหลีนะ ถ้าเกิดว่าบ่าวเพชรมีเฮียน อยู่แล้วเนาะบ่าวเพชรก็สิบ่มา เอากอไผ่เอาหยังออกดอกพี่น้อง อันนี้บ่าวเพชรก็เป็นคนเขาได้มีเฮียน บ่าวเพชรก็มาสร้างหลักปักฐานอยู่ อ่าแห่งนี้อยู่สวนหม่องนี้เนาะพี่น้อง มันมีกอไผ่เจ้าของสวนเก่าตะกี้เพิ่นปลูกไว้ มันมันหลาย กอไผ่เนี่ยมันยาวตั้งว่า แปดสิบเมตรมาได้พี่น้องจากอยู่หนทางสุดหลังหลังสวนน่ะ แล้วนี่บ่าวเพชรไปปรึกษากรมที่ดินว่าจะให้เพิ่นมารังวัดให้ ทางกรมที่ดินมันมีเหตุผลที่บ่าวเพชรต้องเอาออกจริงๆก็บ่อยากเอาออกดอกทางกรมที่ดินเพิ่นว่าถ้าเกิดมีก่อไผ่เนี่ยเขาก็บ่รังวัดให้เพราะว่า มันหมุนบ่ได้พี่น้องก็ต้องเข้าใจ ถ้าเจ้าอยากรังวัดเจ้าก็ต้องเอาก่อไผ่ออกพี่น้อง อ่าความหมายของบ่าวเพชรนะนะ ถ้าเจ้าอยากรังวัดเจ้าก็ต้องเอาก่อไผ่ออก นั่นล่ะบ่าวเพชรก็เลยต้องเอาออกพี่น้อง มีพี่น้องคนบ่เข้าใจเพิ่นว่าของตัวเองตัดออกแล้วไปขโมยของคนอื่น <laughs> ว่าซั่นพี่น้อง เอาบ่าวเพชรเว้าแล้วก็เว้าอีกเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่นี่ลักเสาไฟบ่าวเพชรให้เบิ่งนี่เห็นบ่ อ่าอันลักเสาไฟที่พี่น้องเห็นเห็นบ่ อ่าแต่กี้ ถ้ามีก่อไผ่มันก็เฮ็ดบ่ได้เด้เสาไฟนี่ก็ได้ อ่าบัดนี้บัดเอาก่อไผ่ออกเขาก็ยังใส่ก่อนลักเสาไฟได้แล้วก็เขาเจ้ามารังวัดที่ดินให้นี่ ถ้าเกิดมีก่อไผ่เขาเจ้าสิหมุนได้บ่เนาะก่อไผ่บักใหญ่เนาะพี่น้องมันกินพื้นที่ก็มาฮอดพี่พุ่นเด้ ก่อไผ่ตะกี้นะบ่เพชร ใส่รถแมคโครพุ่นเด้เอาออกมันแม่นว่ามันจะออกง่ายๆซ้ำเด้มันว่าเฮาสิตัดไป ใส่แห้งเฮาตัดออกได้อีกพี่น้อง ตั้งแต่เอากอไผ่ออกนี่คันผู้ใดเบิ่งบ่าวเพชรอันเฮ็ดคลิปไปเบิ่งตะกี้เนาะโอ้แม่น สามหมื่น กว่าบาทก่อนถ้าเอากอไผ่ออกซื่อๆก็ได้ สองสามหมื่นบ่ได้รถแมคโครเหมา อันมือมือกลัวมันจ้ะ โอ้วันยามมื้อแลงมันได้จังแล้วพี่น้อง เพิ่นถางออกเพิ่นตำตำตำออกแต่พุ่นแล้วก็เอารถเกตพ่อใหญ่อยู่ในบ้านเนี่ยบ่เพชรจ้างเพิ่นอยู่ในบ้านพ่อใหญ่ กันผู้ใดติดตามบ่เพชรเนาะแล้วก็มาเกตให้เผาให้บ่ได้กด กดสิได้ลักเสาไฟนี่มาใส่ได้พี่น้องเออเพราะว่าแบบบ้านบ่าวเพชรนะ ผู้เพิ่นรับเหมาเพิ่นว่าเสาไฟต้องทางนี้เพราะว่า ทางพุ่นก็เป็นของเฮียนน้องเพิ่น ของเฮาต้องทางพี่พี่น้องต้องแบ่งกันมันเป็นสัดเป็นส่วนนะนะ อันนี้ก็เสาไฟรัฐบาลนะนี่ อ่าหลังจากตะกี้มันมีขอไผ่เพิ่นก็ยังมาปักบ่ได้ หลังจากบ่าวเพชรมาปักของบ่าวเพชรแล้วบัดรุ่นมาเพิ่นก็ยังมาปักของรัฐเนี่ยเห็นบ่อันของบ่าวเพชรคือหลักเหล็กหลักเหล็กสี่เหลี่ยม อันหลักปูนนี่คือของอ่า รัฐบาลนะพี่น้องของรัฐบาลเพิ่นก็มาปักหลังจากบ่าวเพชรเที่ยวก่อไผ่ออกแล้วเห็นบ่กินมีก่อไผ่บ่มีเฮียนคนเพิ่นก็คันได้มาเฮ็ดให้ตะกี้คอนกรีตหน้าบ้านบ่าวเพชรใช่บ่น่ะคอนกรีตก็บ่มีเด้ บัดมีบ่าวเพชรมาอยู่มีน้องมาอยู่มีอ้ายมีหน้าบ้านเพิ่นมาอยู่ สามสี่ หลัง เพิ่นมีคอนกรีตเข้ามาให้เด้บัดนี้เห็นบ่ บ่าวเพชรเป็นคนมาบุกเบิกเลยกันสิเว้าเนาะพี่น้องเนาะเฮียนน้องหลังข้างๆนี่บ่าวเพชรก็มาแล้วเราก็มานำก้นบ่าวเพชรก็มานำก้นบ่าวเพชรว่าอันพี่ชายอยู่หน้าบ้านน่ะแล้วก็มานำก้นบ่าวเพชรคือกันตะกี้เป็นบ้านเช่าบ่าวเพชรเช่าอยู่วันนี้เพิ่นก็มาซื้อเพิ่นก็มาสร้างก็เป็นเพื่อนบ้านกัน เออก็มีคอนกรีตเข้ามาเลยเห็นบ่ นี่ล่ะที่ เอฟ ซี เพิ่นว่าไปเอากอไผ่ออกทำไม ของตัวเองไม่ไว้หากินมาเลยพี่น้อง เหตุผลหลักๆก็คือว่าหนึ่งกรมที่ดินเพิ่นก็รังวัดที่ดินบ่ได้ สองใส่เสาไฟบ่ได้นั่นแหละคือเหตุผลเด้อพี่น้องเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นก็ถามบ่พี่ อันเลี้ยงรักหน่อไม้บ่รักหน่อไม้เนี่ยก็บ่เพชรก็บอกเป็นอันเป็นเป็นร้อยรอบล้านรอบแล้วก็คือสิบ่เว้าดอก เอาเป็นว่า เอฟ ซี พวกเพิ่นมีความรู้สึกดีๆจิตใจดีนะเฮาเพิ่นเข้าใจเนาะ มันเป็นแหล่งทำมาหากินของคนชาวบ้านเฮาบ้านนอกเฮาก่อนเฮาจะไปหาอยู่ไสเฮาก็ต้องปรึกษาชาวบ้านซะก่อนจากมีพี่วันเป็นเพื่อนบ้านที่ดีพี่สาวข่อยเขาก็ถามเล่าปรึกษาเล่ากับพ่อใหญ่อยู่แถวบ้านเพิ่นมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตรงใดหากินได้เพิ่นก็แนะนำบ่าวเพชรว่าตรงนี้ได้ตรงนี้บ่ได้เด้อพี่น้องเฮาก็ปรึกษาชาวบ้านเพิ่นแล้วเฮาจังไปทำมาหากินเฮาจังกล้าถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าเพิ่นบ่เข้าใจเฮาสิเว้าเป็นล้านรอบเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะพี่น้องโอเคครับ จ๊ะเอ๋ พี่น้องเลิกเรียนมาแล้วพี่น้องเลิกเรียนมาก็ห่วงของเล่นธนาพอเอาขึ้นตากแดดตากมัน เพิ่นก็เลยนั่งอยู่อันเตียงนอนซื่อๆได้ของเล่นแล้วบัด มาไหน มานา บาดเดี๋ยวพี่น้องถ่ายกล้องบนมานะ พี่น้อง บ่าวเพชรก็สิมาจบคลิปนำหน่อไม้ต้มบ่าวเพชรนี่ล่ะพี่น้องเลย มีพี่น้องถามอยู่ว่า มีแต่พากันไปหา แต่ว่าบ่เห็นเห็ดกินจักเที่ยบ่ค่อยเห็นเห็ดกิน เก็บผักมากบ่ค่อยเห็นเห็ดกิน <laughs> พี่น้องเห็ดกินอยู่พี่น้องบางที่บ่าวเพชรก็บ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ได้มากที่เขาก็มาต้มสิล่ะพี่น้อง เป็นผักเป็นหยังไป ถ้าเกิดว่าพี่วันนะผ่านมากก็เอิ้นลาหมอไปกินน้ำพี่น้อง พี่สาวเฮาน่ะอันใดอาศัยกัน บ่มีทานบ่มีหยังก็ได้บอกเล่าเนี่ยนะเอามาให้เนาะพี่น้อง โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ว่าเป็นกับกีฬาไปก่อน อันนี้ก็จะน้อยกับพ่ออีก อีกใส่อีกทานอีกเตาหนึงกับพ่อแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันใส่เปียกเนาะมันก็ต้องต้มโดนนะจักหน่อย สำหรับคลิปนี้ให้ลาไปก่อนเด้อขอบคุณทุกการติดตามสำหรับใครไลค์แค่ มีหยังมีหยังก็คุยกันเนาะพี่น้องคอมเมนต์มาเล่นน้ำกันเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจบ่าวเพชรนะเด้อ พรไม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ท้องฟ้าแจ่มใสดีมาก